เสียงอ่านจากหนังสือมหามงคลชีวิต เรื่องเล่าของหลวงพ่อเล่มที่สอง ตอนสมเด็จพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ปางอุ้มบาตรพรมน้ำพระพุทธมนต์ โดยพระภาวนาวิสุทธิคุณ วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่วัดอัมพวัน มีวิหารอยู่ทางทิศใต้ของโรงอุโบสถ ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานสมเด็จพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ปางอุ้มบาตรพรมน้ำพระพุทธมนต์ ผู้สร้างถวายคือคุณเสง คุณผ่องศรีใจบุญ โดยนำมาถวายวัดอัมพวันเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ พร้อมกับหลวงปู่แสง เมื่อนำมาถวายยังไม่มีวิหาร ได้อัญเชิญท่านเจ้าคุณสมเด็จไว้ในโรงอุโบสถ และหลวงปู่แสงประดิษฐานอยู่ที่ศาลาปฏิบัติกรรมฐาน อยู่ต่อมาประมาณหนึ่งเดือน มีคนข้างวัดมาบอกว่า สมเด็จโตท่านอยากมาอยู่ข้างนอก อาตมาก็รับทราบไว้ ต่อมามีคนจากนครสวรรค์ถามหาสมภารวัดอัมพวัน มาถึงก็มากราบถามว่า ท่านเป็นสมภารใช่ไหม สมเด็จโตให้มาบอกว่า ท่านไม่อยากอยู่ในโบสถ์ ข้ามหัวไปข้ามหัวมา จุนจ้านกันมากเหลือเกิน ช่วยสร้างวิหารให้ที อาตมาก็ยังไม่ยอมเชื่อ ต่อมาอาจารย์วิทยาลัยครูนครสวรรค์ฝันมาบอกว่า ท่านสมเด็จโตให้มาบอกสมภารว่า ช่วยสร้างวิหารให้ที ในฝันอาจารย์คนนั้นก็ถามว่า ท่านเจ้าคุณสมเด็จทำไมไม่ไปบอกท่านเอง ท่านบอกไม่ขลัง ต้องให้คนอื่นบอกถึงจะขลัง เพราะสมภารองค์นี้ทิฐิสูง อาตมาก็นึก มาบอกเราสามปากแล้ว อาตมาก็ไปยกมือไหว้จุดธูปเทียนบอก เหมือนท่านจะยิ้มบอกเรา ปรากฏว่าสร้างเดือนเดียวเสร็จ พอยกท่านไปไว้ เงินไหลนองทองไหลมาใหญ่เลย อีกประการหนึ่ง ที่ท่านอยู่ในโบสถ์ ใครมาก็ยกมือไหว้ แต่สมเด็จโตไม่ไปไหว้พระประธานกันเลย โยมผ่องศรีปิดทองซะสวย ก็ยิ่งข่มพระประธานในโบสถ์อีก อาตมาก็ต้องปิดทองพระประธานทั้งสององค์ พอดีดอกเตอร์กิ่งแก้วอัฏฐากรมาบอกอีกว่า หลวงพ่อไม่มีบริวาร ต้องมีพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรนะ อาตมาก็อัญเชิญประดิษฐานกับพระประธานองค์แรก และปิดทองสวยงาม ประวัติการสร้างสมเด็จพุฒาจารย์ โต พรหมรังสีและหลวงปู่แสง โยมเสงได้เล่าประวัติการสร้างท่านเจ้าคุณสมเด็จและหลวงปู่แสงว่า ตอนแรกผมศรัทธาแต่หลวงปู่แสง ก่อนที่จะหล่อหลวงปู่แสง มีลูกศิษย์ท่านเจ้าคุณวัดมณี ชลขันธ์มาปรารภว่า พระอื่นเขาทำกันได้ แต่ทำไมหลวงปู่แสงไม่มีใครคิดจะทำ พอได้รับฟัง ผมก็รับปากทันทีว่า จะหล่อ แต่คนลพบุรีไม่เคยเห็นหลวงปู่แสง เห็นพระพุทธรูปตามยอดเจดีย์ว่าเป็นหลวงพ่อแสง เพราะรูปท่านไม่ค่อยปรากฏ ท่านเจ้าคุณวัดมณีบอกว่าที่นั่นมีที่โน่นมี ผมก็นำกล้องจะไปขอถ่ายก็ไม่มี อยู่มาวันหนึ่ง ป้าตึง แม่ค้าส้มพักสมพรที่มีชื่อเสียงของจังหวัดลพบุรีได้มาถามผมว่า จะไปเวียนเทียนที่พุทธมณฑลหรือเปล่า จะได้ฝากเงินไปทำบุญด้วย ผมบอก ไม่ไป ตั้งใจจะไปหารูปหลวงพ่อแสง ป้าตึงบอกว่ารูปหลวงพ่อแสงนี้เห็นมีอยู่ที่บ้านพลโทสมบัติ คุณวิไลศิริวัฒน์ อยู่ใกล้กับวัดศรีสุทธาวาส น่าจะลองไปถามดู ผมก็ดีใจมาก คว้ากล้องไปที่บ้าน พันโทสมบัติ คุณวิไลศิริวัฒน์ทันที เมื่อเอ่ยปากขอรูป เขาชี้ไปที่ข้างฝา ผมก็บอกขออนุญาตถ่ายจะนำไปหล่อ พอเอื้อมมือไปหยิบรูปปรากฏว่ากรอบรูปร่วงกราวลงมา เหลือแต่รูปกับกระจกติดมือมาเท่านั้น ผมก็นึกว่าเอ๊ะ อยู่ได้อย่างไร สงสัยเป็นปาฏิหาริย์ ท่านคงรอให้เราได้ทำพระรูปท่าน แล้วผมก็ไปหาท่านเจ้าคุณวัดมณี บอกว่า แล้วผมก็สาบาน กับท่านเจ้าคุณว่า ถ้าผมหากินกับหลวงพ่อแสง ขอให้ผมมีอันเป็นไป และผมก็มาคิดว่า หลวงพ่อแสงกับหลวงปู่โตนี่ เป็นลูกศิษย์อาจารย์กัน ถึงอย่างไรเราก็จะหล่อมาอยู่ด้วยกันเถอะ ศิษย์อาจารย์จะได้อยู่ด้วยกัน จึงได้ตกลงกับลุงหัวสุภาภักดิ์ว่า จะสร้างวิหารและรูปหล่อ เหมือนหลวงพ่อแสงเป็นเนื้อนวโลหะหนึ่งองค์ รูปหล่อสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสีปางถือคัมภีร์หนึ่งองค์ ประดิษฐานไว้ที่พระวิหารหลวงพ่อแสงอนุสรณ์ หลวงพ่อวันอัมพวันบอกว่า จะปลูกวิหารต้องวางศิลาฤกษ์ แล้วหลวงพ่อก็ไปเขียนดวงที่วัดทองพุ่มพวงจังหวัดสระบุรี ในดวงนั้นเขียนไว้ว่า ท่านเจ้าคุณพระศรีวรคุณ นวลเป็นประธาน นายเสง นางผ่องศรีใจบุญเป็นผู้ดำเนินงาน พร้อมทั้งคณะกรรมการทุกคน ปรากฏว่ามีคนไม่พอใจ ประท้วงจะขอร่วมครึ่งหนึ่ง จึงได้นำหนังสือกันไว้ว่า วันวางศิลาฤกษ์จะมาวางเงินสามแสน ถ้าขาดเหลือก็จะเพิ่มเติม เมื่อถึงเวลานั้นวันรุ่งขึ้นจะวางเงิน ตอนเย็นเขาเดินคอตกมาบอกว่า ไม่สามารถนำเงินมาให้ได้ แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ว่า ที่เขาจะนำเงินมาให้สามแสนนี้ เขาจะขายสมเด็จพุทธาจารย์โตสมเด็จวัดระฆังที่เขามีอยู่ ตกลงไว้สี่แสน ได้วิ่งไปหาคนที่ซื้อ หวังจะไปเอาเงินเขาด้วย วิ่งอยู่ดีๆ สร้อยคอที่แขวนไว้หลุดขาด เขาเลยใจคอไม่ดี ผมก็ปลอบเขา แล้วมาบอกพวกคณะกรรมการว่า อย่าไปทวงเงินเขานะ เขาไม่มีเงินวาง เดี๋ยวเขาจะอาย เป็นอันว่าเขาไม่ได้ทำเลย พอหล่อเสร็จจะอัญเชิญขึ้นวิหารไปเชิญเขา เขาก็ป่วยมาไม่ได้ พองานฉลองครั้งที่สอง เขาก็เข้าโรงพยาบาล นี่คือบารมีหลวงปู่ เขาคิดจะจำหน่ายหลวงปู่แล้วมาร่วมกับเรา แต่เราหวังทำให้ท่านด้วยศรัทธาเลยไม่ได้มาเลย แล้วผมก็คิดขึ้นมาเองว่าจะต้องอัญเชิญหลวงปู่โตและหลวงปู่แสงอย่างละหนึ่งองค์ไปวัดอัมพวัน มันนึกอย่างไรบอกไม่ถูก เฮียฮัวสุภาภักดิ์บอกว่าถ้าจะนำไปหล่อให้วัดอัมพวัน ให้ไปเอารูปที่วัดอุโสม อำเภอบางปะหัน จังหวัดอยุธยา เป็นรูปหลวงปู่ที่เป็นภาพออกมาจากจอหนัง ปางอุ้มบาตร พรมน้ำพระพุทธมนต์ มีคนเห็นกันทั้งนั้น ใครๆก็เรียกว่าปู่โตปาฏิหาริย์ ผมก็นำกล้องไปถ่ายภาพ แล้วนำไปให้ช่างหล่อที่กรุงเทพ เกิดปาฏิหาริย์อีก หลวงพ่อเสกทองแผ่นไปนำไปใส่ในเบ้า ปรากฏว่าตอนหล่อแผ่นทองเกิดบินขึ้นไปข้างบน สักครู่ก็บินลงมาเบ้าอีก ท่านแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็น ช่างหล่อบอกตกตะลึงเลย มีแบบนี้ด้วยเหรอนี่ พอนำท่านไปวัดที่วัดอัมพวันใหม่ๆ หลวงพ่อบอกเรื่อย ว่าแขกเยอะขึ้นทุกวัน ตอนนี้เยอะสุดขีดเลย เมื่อตอนหล่อหลวงปู่โตและหลวงปู่แสงเสร็จใหม่ๆ หลวงพ่อโตได้ไปสวดธรรมจักร ได้นำน้ำใส่ในบาตรปู่โต แล้วปักเทียนทำน้ำมนต์ พอเสร็จพิธี เทียนไขในบาตรเป็นรูปมังกรหนึ่งตัว ได้อัญเชิญไว้บนวิหาร ต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้จัดงานมหาพุทธาภิเษก รูปหล่อหลวงปู่โตและหลวงปู่แสง ที่วัดมณีชลขันธ์ หลวงพ่อได้นิมนต์สมเด็จพระญาณสังวร มาพุทธาภิเษก ท่านเมตตาอยู่ตั้งแต่สองทุ่มถึงเที่ยงคืน ซึ่งปกติท่านจะแผ่เมตตาแค่ห้านาที แต่นี่ท่านแผ่ให้เป็นชั่วโมง ขณะพุทธาภิเษก เกิดอภินิหารฟ้าลั่นเปรี้ยงไปที่เจดีย์ ทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าฝน ฟ้าร้องสามครั้ง ไฟในวิหารดับสามครั้ง ไฟนอกวิหารไม่ดับ ฝนตกลงมาเป็นละอองน้อยๆ คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตื่นเต้นกันมาก พอเสร็จพิธีมหาพุทธาภิเษก เทียนไขที่ปักทำน้ำมนต์ในบาตรหลวงปู่โต เป็นรูปมังกรสองตัว มีร่างทรงมาทำน้ำมนต์หลวงปู่โตหยดเทียนเหมือนพระบรมสารีริกธาตุแบบเมล็ดข้าวสาร เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อาตมาได้ไปที่วัดอุโรมกับโยมเสง เพื่อจะไปดูว่าภาพหลวงปู่ออกมาจากจอหนังมีประวัติความเป็นมาอย่างไร ทางวัดอุโลมได้จัดการต้อนรับอย่างดี จากนั้นโยมหัวสุภาภักดิ์ได้เล่าให้ฟังว่าที่วัดอุโลมกำลังสร้างโบสถ์ มีการฉายภาพยนตร์เจ็ดวันเจ็ดคืน หลวงพ่อสมเด็จพุทธาจารย์โตบอกว่าจะอยู่เป็นเดือนเพื่อช่วยหาเงินสร้างโบสถ์ มีคนทรงมาอยู่ด้วย มีอยู่วันหนึ่ง หลวงปู่ท่านลงมาทรงแต่เช้า พอหลวงปู่ลง ลูกศิษย์หนีหมด ท่านเรียกผมเข้าไปนั่งข้างหน้าท่านเลย พวกลูกศิษย์กลัวท่าน ท่านบอกว่า เย็นนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นที่จอหนัง อุ้ย เขาฉายภาพยนตร์กันเจ็ดคืน พอตอนสี่โมงเย็นจออยู่เฉยๆ ไม่มีลมพัด มีคนขายของเขาเห็นเป็นรูปเงาหลวงพ่อ หลวงปู่โตนั่งพรมน้ำมนต์อย่างนี้ และเกศตรง เขาเห็นแล้วก็วิ่งไปบอกผม ว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่จอหนัง หลวงปู่ท่านบอกไว้ก่อนแล้วว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นที่จอหนัง ผมก็ไปดู คนอื่นเขาเห็นองค์เดียว แต่ผมเห็นสององค์ มีพระมาลัยยืนอยู่องค์หนึ่ง รุ่งขึ้นท่านมาส่งแล้วถามท่านว่า อะไรเกิดขึ้นที่จอหนัง ท่านตอบว่า ขรัวโต จึงถามท่านว่า หลวงพ่อมีความประสงค์อะไรจึงเกิดที่จอหนัง ท่านบอกให้หล่อรูปท่านที่นี่ ท่านว่าขรัวโตอยู่ไหน เงินไหลที่นั่น ผมเรียกกรรมการวัดมาปรึกษามัคคทายก กรรมการวัดและพระทุกองค์ไม่เห็นด้วย ผมก็เลยจะหล่อเอง ไปติดต่อกรมศิลปากรสร้างพระ เขาคิด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท พอเขาทราบว่าสร้างสมเด็จพุทธาจารย์โต เขาคิดแค่หมื่นเดียว รอ ขอขึ้นค่าล่อง ห้าร้อย บาท ร่างทรงหลวงปู่บอกว่า พระอินทร์จะเททอง ผมก็มีละครสามวันสามคืน ท่านบอกให้ผมแต่งชุดขาว เพราะพวกเทพจะลงมาเททองกันเยอะ แล้วขึงเชือกห้ามคนเข้าไป พอถึงเวลาหล่อพระชยันโต ผมก็เกิดลืมว่าพระอินทร์จะลงมา ผมมัวแต่ยุ่งทางพระ ได้ยินเสียงหลวงปู่บอกว่า ฟังนะ จะให้พวกเขามาร่วมด้วย หลวงปู่คัดให้เขาออก มันไม่มีเชื้อเทพ อย่าให้มันเข้า ให้มันออกห่างๆ พอตอนนี้พวกบ้านผมเขาก็บอกเห็นหลวงดอกบัวขาวลงเต็มหลังคาโรงพิธี ผมก็เหลียวมาดูที่โรงพิธีก็เห็น พระอินทร์ท่านมาเททองมากันสององค์ ผมก็นึกว่าใครเอาตัวละครมาอยู่ในโรงพิธี ผู้หญิงนุ่งผ้าจีบแบบตัวละคร ตัวพระอินทร์แต่งตัวเหมือนพระเอกมีชฎา ใครว่าพระอินทร์เขียว แต่ผมเห็นเนื้อเหลือง ผมลืมที่หลวงพ่อบอกว่าพระอินทร์จะเททอง มัวแต่ยุ่งทางพระ พอเห็นปลายรองเท้าแหลมสูงจึงนึกขึ้นได้ พระอินทร์ก็ค่อยๆจางหายไป หลวงปู่สมเด็จท่านนั่งอยู่ที่ศาลเพียงตา ท่านสั่งให้ตั้งศาลเพียงตาแล้วปูผ้าขาววางหมอนขวานไว้ เขาก็เห็นกันหลายคน พอพิธีเสร็จต่างคนก็วิ่งมาบอกว่าเห็นอย่างโน้นเห็นอย่างนี้ หล่อเสร็จเขาก็นำกระเทาะไปที่กรุงเทพ พอกระเทาะออกไม่มีชำรุดที่ตรงไหนเลย เขาบอกว่าน่าจะกระเทาะที่วัดอุโลม เพราะไม่ต้องปาดหรือแต่งที่ไหนเลย หล่อแล้วผมจะเชิญไว้ในโบสถ์ ท่านไม่ยอม ท่านว่าพอหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเขาจะมาไหว้แต่หลวงพ่อ เวรกรรมก็จะมาอยู่กับหลวงพ่อ อาตมานึกถึงที่อาตมาได้บันทึกไว้เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อย พระพุทธเจ้าหลวงได้ตรัสกับอาตมาว่า พระคุณเจ้าโยมจะบอกให้ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ เจ้าคุณอาจารย์ของเราจะมาอยู่ในโรงอุโบสถของท่าน อาตมาถามว่า เจ้าคุณอาจารย์ไหนล่ะ ท่านตอบว่า เจ้าคุณอาจารย์ของเราคือสมเด็จโตพรหมรังสี พระคุณเจ้าไม่น่าจะไม่รู้จัก อาตมาก็บอกว่า โยมจะมาอยู่ได้ยังไง โบสถ์ก็จะพังแล้ว วัดก็โทรมแล้ว ท่านตอบว่า พระคุณเจ้าคนมีบุญเขาจะเอามา อาตมาก็จด พ.ศ. สองพันห้าร้อย กับ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ห่างกันตั้ง สามสิบ ปี อาตมาก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร เพราะตอนนั้นยังไม่รู้จักกับโยมเสงและโยมผ่องศรี ท่านบอกต่อว่า ผู้มีบุญวาสนานั้น จะนำพระอาจารย์ของเจ้าคุณอาจารย์เรามาอยู่ที่วัดนี้ด้วย อาตมาก็ไม่ทราบว่าเป็นใคร มาทราบตอนหลังว่าเป็นหลวงปู่แสงนี้เอง แต่ท่านได้บอกไว้หมดว่า อาจารย์เจ้าคุณสมเด็จอ่อนกว่า แต่เจ้าคุณสมเด็จต้องมายอมเป็นศิษย์ของหลวงปู่แสง เพราะท่านได้สำเร็จญาณสมาบัติ ท่านยังบอกอีกว่า ท่านเจ้าคุณสมเด็จที่จะมาอยู่ในโรงอุบาสถของท่าน จะแปลกกว่าที่อื่น ที่ไม่มีที่ไหน พระพุทธเจ้าหลวงได้ประทับทรงเด็กป สี่ที่มากับบิดาจากเพชรบูรณ์ มาหาอาตมาเพื่อให้เจิมรถ ที่อาตมายอมจด เพราะผูกสะกิดหัวใจว่า พระคุณเจ้าเมื่อเช้าอยู่ที่ไหน เมื่อเพลอยู่ที่ไหน เดี๋ยวนี้อยู่ไหน โยมก็เช่นเดียวกัน ใครนึกถึงโยม โยมถึงบ้านนั้น ถ้าไม่นึกถึงโยม มันก็ไม่ถึง อาตมายังได้คำพูดของท่านมาสอน เราอยู่บ้านติดกัน ถ้าไม่ได้เป็นญาติกันก็ไม่สนใจกัน อยู่ห่างไกลกัน ถ้ายังสนใจกันก็นึกถึงกัน อย่างนี้เป็นต้น เมื่อสมัยที่อาตมามาอยู่ที่วัดอัมพวันใหม่ๆ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พวกยวนพวกคริสต์มาตีอวนหน้าวัด พระไปว่าก็ยิงไก่วัดไปแกงอีก อาตมาใช้กรรมฐานแก้คือแผ่เมตตา อาตมาใช้คาถาของหลวงพ่อโต ท่านเจ้าคุณธรรมกิตติที่สามารถสอนแม่นาคพระโขนงนั่งกรรมฐานได้ คาถาของท่านคือ เมตตาคุณนางอรหังเมตตา จำไปเลย เสือก็ยังสยบ ช้างดุอย่างไร ตกน้ำมันอย่างไร สยบหมด ถ้าจะขับรถให้ว่า เมตตัญจะ สัพพโลกัสมิง มานะสัมภาวเย อปริมาณัง คาถาของสมเด็จโต ขับรถผีช่วยเลยนะ วันนี้เอาคาถาของท่านสมเด็จโตมาเผยแพร่ พระพุทธเจ้าหลวงทรงทำนายเกี่ยวกับวัดอัมพวันเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อย ข้อหนึ่ง วัดนี้จะเป็นแหล่งที่มาของข้าราชการ จะมีหอประชุมใหญ่เกิดขึ้นในพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ข้อสอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ เจ้าประคุณสมเด็จอาจารย์ขรัวโต จะมาประทับในโรงอุโบสถของท่าน และโบสถ์ของท่านจะต้องสร้างใหม่เป็นรูปทรงแบบใหม่ ข้อสาม จะมีสำนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานขึ้นมา ข้อสี่ หลวงปู่แสง อาจารย์ของสมเด็จโตจะมาพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ข้อห้า ในเวลากาลต่อมา วัดนี้จะแปลงสภาพ ข้างหน้าจะเป็นข้างหลัง ข้างหลังจะเป็นข้างหน้า ข้อ หก เมตตาธรรมของวัดจะมาอีก ข้าราชการทหาร ข้าราชการพลเรือนจะเข้าวัด ข้อ เจ็ด ศาลาหลังเบ้อเริ่มเกิดขึ้น ศาลาจะมีห้ามุข ข้อ แปด เมตตาธรรมแห่งน้ำใจจะหลั่งไหลมาอีกมากมาย มีเจ้าแม่กวนอิม ปู่โกมารภัจ พระศรีวลี พระพุทธลีลา จะมีที่วัดท่าน ข้อ เก้า ผู้มีบุญวาสนาจะประสาทพรให้ สมเด็จพระญาณสังวร ข้อ สิบ พระบัณฑิตจะเข้าวัด โรงครัวจะมีการจัดระบบดีขึ้น หมายเหตุ ขณะนี้ที่วัดมีโรงเรียนฝึกหัดครูสอนปริยัติธรรมแผนกบาลี มีพระประธานหนึ่งถึงประธานเก้า เข้าอบรมรุ่นละสองเดือน โรงครัวสร้างจัดระบบใหม่ หุงข้าวได้ทีละหนึ่งกระสอบ สุกภายในหนึ่งชั่วโมง มีเตากำจัดเศษอาหารสด ปรับอุณหภูมิได้